1 ชั่วโมงผ่านไป กับ ลูกโซดา ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นเพศเมียนะครับ กับ วิชัยฟาร์มนะครับ 1 ชั่วโมงครับ ผ่านไป ให้ลูกเขากินนม 4-5 ครั้งได้ครับ ถือว่า ทำคลอดออกมาได้สมบูรณ์แบบเลยครับ ลูกแข็งแรงดี เป็นการเอาฟาง แล้วก็ปูด้วยผ้า เพื่อให้ความอบอุ่นกับ ลูกที่คลอดออกมาใหม่นะครับ นี่เป็นแม่เขาครับ ตอนนี้ลูกเขาก็ได้นอนพักแล้วครับ แต่ถ้าเรา คลอดลูกออกอย่างนี้แล้วเราให้ ทำคลอดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถให้ลูกเขากินนม 2-3 ครั้ง เราก็สามารถ แยก เอาลูกเขาไปนอนได้นะครับ ตอนเช้าเราก็เอาลูกมาให้เขา สัญชาตญาณของเขาถ้าเขาได้ เลียลูกเขา เขาก็จะรับรู้กับกลิ่น ทางเพศของเขา เขาก็สามารถที่จะจำลูกเขาได้นะครับ ใครก็สามารถที่จะเอา ลูกไป นอน กางมุ้งให้ได้ ถือว่าปกติครับ ถ้าว่าแพะ สาวคลอดลูกใหม่ เพื่อที่ บางทีเขาอาจจะ รู้สึกตื่นขึ้นมาเขาอาจจะเหยียบลูกเขาได้อะไรเขาได้ก็จะมีผลตรงจุดนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเอาลูกเขาแยกไปนอนได้นะครับ บางท่านอาจจะ คิดว่า เขาจะจำลูกเขาได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ ส่วนตัวแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเขาสามารถจำกลิ่นของเขาจำน้ำคร่ำของเขา ส่วนตัวไม่ถือว่า เป็นไรนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ถือว่า ภูมิใจนะครับที่ได้ลูก เพศเมียนะครับ ถือว่าแข็งแรงดีครับ ได้เพิ่มเข้ามาใน คอกของเรานะครับ ครับยังไงทริปนี้ก็ ต้องฝาก เพื่อนๆ หรือ คนที่เลี้ยงแพะนะครับ ยังไง ก็ถือว่า เวลาเขาเจ็บท้องขึ้นมาหรือ เวลาเขาจะมีอาการคลอดลูกนะครับเขาก็จะ บอกอาการของเรานะครับให้เรารับรู้ว่าเขาจะ ไม่ค่อย กินอาหารที่ เรา ให้เขานะครับ แล้วก็จะมีเสียงอ้อนเราตลอดนะครับ เพื่อที่ให้เขา บอกตัวเขาว่าเขาจะคลอดลูกนะครับเขาจะร้อง สามารถรับรู้ได้ครับสำหรับคนที่ เลี้ยงแพะใหม่ๆนะครับ ว่าออกลูกยังไง บางที บางท่านนะครับอาจจะดูนม แล้วก็ดูสวาบของเขา แล้วก็ดูกระโนงตูดของเขา มันก็ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถรับรู้ได้ครับ แต่แพะส่วนมาก ที่คลอดลูกออกมาก็ จะมีอาการ ไม่กินหญ้านะครับ หรือไม่กินอาหารที่เราให้เขา แล้วก็จะมีเสียงตอบรับให้เรารับรู้ว่า เขาเจ็บท้องนะครับพร้อมที่จะคลอดลูกนะครับ ตัวนี้ออกเองนะครับตัวนี้ครับ เราไม่ได้ ช่วยเขานะครับ ถือว่าออกมา แล้วก็ สมบูรณ์แล้วก็ ออกมาด้วย ตัวของเขาเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณครับ